วิธีขอหน้าสมุดบัญชีออนไลน์ผ่าน Krungsri app สำหรับลูกค้าธนาคารกรุงศรีที่เปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์จัดให้ออนไลน์แบบไม่มีสมุดคู่ฝากผ่าน Krungsri app ท่านสามารถขอหน้าสมุดบัญชีออนไลน์ผ่าน Krungsri app ได้ฟรีไม่เสียค่าบริการ ให้ท่านทำตามคลิปเพื่อขอหน้าสมุดบัญชีออนไลน์ผ่าน Krungsri app ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีขอหน้าสมุดบัญชีผ่าน Krungsri app ที่หน้าหลัก Krungsri app เลือกเมนูอื่นๆ เลือกการตั้งค่า ให้ท่านใส่รหัสผ่าน Krungsri app เลือกจัดการบัญชีหรือบัตร เลือกบัญชีออมทรัพย์จัดให้ออนไลน์ เลือกสมุดบัญชี ระบบจะแสดงสมุดคู่ฝากออนไลน์บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ โดยจะมีรายละเอียดสำนักงานชื่อบัญชีเลขที่บัญชี โดยท่านสามารถกดบันทึกสมุดเพื่อเก็บภาพในโทรศัพท์ได้ หรือกดแชร์หน้าสมุดบัญชีได้ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีขอหน้าสมุดบัญชีออนไลน์ผ่าน Krungsri app ท่านสามารถขอหน้าสมุดบัญชีออนไลน์ผ่าน Krungsri app ได้ด้วยตนเองง่ายๆ ไม่ต้องไปธนาคาร ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ